ฟังด่วนเตือนบัตรคนจน ก่อนที่ท่านจะอดไม่ได้รับเงินรอบสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รีบเปลี่ยนรหัส ก่อนที่ท่านจะโดนสวมสิทธิ์ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ
กรมบัญชีกลางได้ออกประกาศเตือนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ให้ระมัดระวังการถูกแอบอ้างสิทธิ์ และแนะนำให้รีบดำเนินการเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าพินนั่นเองค่ะ ซึ่งมี หก หลัก number หก หลักนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองนะคะ ซึ่งสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนรหัสก็คือ ป้องกันการถูกสวมสิทธิ์ ซึ่งมีรายงานว่ามิจฉาชีพในรูปแบบร้านค้ารถเร่หรือบุคคลอื่น แอบขอข้อมูลบัตรประชาชนและรหัสพินจากผู้ที่ถือบัตรเพื่อนำไปใช้จ่ายแทนเจ้าของในจังหวัดอื่นทำให้วงเงินสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ถือบัตรหายไป เพื่อสร้างความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวของคุณนะคะ รีบเปลี่ยนรหัสผ่านจากการตั้งรหัสเดิมๆ เช่นตัวท้ายของเลขบัตรประชาชนเป็นรหัสส่วนตัวที่คาดว่าจะเดายาก จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในสิทธิของท่านเองนะคะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ มิจฉาชีพมาในรูปแบบต่างๆ อีกเยอะแยะเลยนะคะทุกคน เพื่อเป็นการป้องกันสิทธิของท่านนะคะ วิธีการเปลี่ยนรหัสพินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านสามารถเปลี่ยนรหัสได้ง่ายๆ ด้วยตัวเองที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง โดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ค่ะทุกคน ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม เอ ดี เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะคะ กดปุ่มทำรายการด้วยบัตรประชาชน กดเลือกเมนูเปลี่ยนรหัสประชาบัตรประชาชนนะคะ ทุกคนเสียบบัตรประชาชนที่ช่องสอดบัตร ใส่รหัสผ่านปัจจุบัน หก หลัก ซึ่งเป็นรหัสเดิมที่เคยตั้งไว้ หรือ หก ตัวท้ายของเลขบัตรประชาชนหากยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ทุกคนกำหนดรหัสผ่านใหม่ หก หลักที่ท่านจำได้ง่ายและคาดเดายากค่ะ แล้วก็ทำการยืนยันรหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่ง หน้าจอก็จะแสดงผลทำรายการสำเร็จนะคะทุกคน ข้อแนะนำเพิ่มเติมเมื่อป้องเพื่อป้องกันการถูกสวมสิทธิ์นะคะทุกคน อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ห้ามให้บัตรประชาชนตัวจริงหรือรหัสพิน หก หลักแก่ผู้อื่นโดยเด็ดขาดค่ะ และให้ท่านตรวจสอบยอดเงินสม่ำเสมอนะคะ ตรวจสอบวงเงินสวัสดิการของท่านในบัตรเป็นประจำผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินหรือสอบถามจากเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งกรณีท่านที่โดนถูกสวมสิทธิ์หากเพราะว่าโดนแอบอ้างใช้สิทธิ์ให้รีบเปลี่ยนรหัสพินทันทีและแจ้งร้องเรียนผ่านสายด่วนลูกค้าสัมพันธ์ สวัสดิการแห่งรัฐโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า หรือสายด่วนกรมบัญชีกลาง หนึ่งห้าหกเก้า หรือ ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสี่ สี่สามศูนย์เจ็ด นะคะทุกคน บางท่านโดนสวมสิทธิ์เป็นเพราะว่าความไม่เข้าใจของผู้สูงอายุ ผู้เปราะบาง ความเสียหายก็มักจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุนะคะ ที่บางทีก็ไปซื้อตามหาบเร่แผงลอยอย่างนี้เขาก็หลอกขอรหัสพินว่าจะกดให้เองอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นลูกหลานต้องคอยดูแลสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้กับบรรดาแม่ๆนะคะ เพราะว่ารหัสพินนี่คือสำคัญมากที่สุด อย่าให้ใครรู้เป็นอันขาด และก็อย่าให้ใครยืมบัตรประชาชนของเราไปเป็นอันขาดนะคะแม่ๆ ถ้ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวจากมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลนะคะ ทางช่องก็จะมานำเสนอให้กับบรรดาพี่น้องได้รับฟังกันอีกนะคะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ